สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เมื่อวานนี้ตัดไปซะงั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกโทรศัพท์มัน memory มันน้อยแล้วครับ มันเริ่มรวนแล้ว ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตัดไปซะงั้นเลยนะครับ เอาใหม่ลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาบอกเล่า 90 นะครับ เอามาให้ดูถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่ในส่วนของปลัด ท่านปลัดเล็กปลัดน้อยปลัดใหญ่ นะครับ เหลือแค่ลังสุดท้ายนี่แหละนะเหลือแค่ลังสุดท้ายเนี่ยที่ยกมานะครับผม ก็เอามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะมีไซส์เล็กๆครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนไซส์เล็กก็แบ่งกันไปหลายตังค์นะ แบ่งกันไปอยู่หลายตังค์นะครับ แล้วก็มันจะมีของ อะไรนะของหลวงพ่ออีนะครับผม ของหลวงพ่ออีปนมาด้วยนะครับ หลวงพ่ออีปนมาด้วยเนี่ยในชุดนี้นะครับ ก็ได้ไปกันหลายคนนะ ชุดนี้เขาจะเป็นห่อผมก็คัดออกมานะครับ โดยดูอักขระเลขยันต์นะครับ ที่เขาจารอยู่ เนาะ ครับผมก็เหลือแค่นี้แหละไอชุดเล็กๆนะครับผม หลายๆคนก็สอบถามราคามาก็ทักกันหลังไมค์เนาะทักกันหลังไมค์ครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ในชุดนี้เจตนาเอามาต่อยอดบุญกันเด้อพี่น้องครับเพื่อนพ้องน้องพี่วัดบุญของวัดพรหมจรรย์แล้วก็วัดสว่างอินทรศิลาของเขียน อันนี้เล็กสุดนะแล้วก็มาใหญ่ขึ้นมา นี่ใหญ่ขึ้นมานะครับผม ใหญ่ขึ้นมาหายากก็แล้วกันนะชุดนี้นะจากมันคงมันคายหมดเกลี้ยงหมดแล้วแหละ นะครับ เกลี้ยงหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเอ้ย นะครับไซส์เล็กก็จะอยู่ที่3นิ้วครับผมเพื่อนๆ3นิ้วจะไปเร็วหน่อยเดี๋ยวมันตัดอีก3นิ้วก็ใหญ่ขึ้นมามันก็จะเป็น4นิ้วครึ่งเลยนะครับ เกือบ5นิ้วนะครับนี่ อันนี้5นิ้วครับ อันนี้5นิ้ว มันก็จะประมาณนี้นะครับก็มีชุดนี้มันจะมี เลข3นะ ชุดที่ไม่มีก็มีนะครับ มันก็ปะปนกันมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นไม้ลวกไม้อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ลงไว้อยู่ในคลิปก่อนๆนะครับรายละเอียดประเภทไม้ที่เอามาทำปลัดนะครับ อันนี้5นิ้วครับผม5นิ้ว นะครับ เป็นไม้ โซนเดียวกันเลย ไม้ประมาณเดียวกันเลยนะครับ มันมีไม้หลายไม้นะครับ หลายไม้อยู่เนาะ ครับ นี่ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับผม พวกนี้แล้วก็อีกไม้หนึ่งไม้เบาๆ ไม่รู้จะเป็นไม้อะไร ผมก็ดูไม่ออกเนาะ มันคล้ายๆถ้าทางอีสานจะเป็นไม้ปอไม้ลวกไม้อะไรไม่รู้ล่ะนี่ นะครับ ก็ลงชาตินะครับลงชาติอันนี้ยาวขึ้นมานะครับเป็น7นิ้วนะครับผม6นิ้วกว่า6นิ้วกว่า6นิ้วกว่าอันนี้ยาวขึ้นมาอีกนะ แล้วก็เป็นสารพัดไม้แหละ อันนี้เป็นของน่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาทำแล้วก็ไปให้หลวงปู่ท่านเมตตารอยอักขระเลข จานยันมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีทั้งยันของหลวงปู่อียันของหลวงปู่ทิมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านแล้วก็มีพินทุ ตัดเปิดอุณาโลมตรงนี้นะครับตามตำรานะครับอันนี้อยู่ที่เกือบ8นิ้วเลยนะครับเพื่อนเกือบ8นิ้วครับยาวเกือบ8นิ้ว มันก็จะมีไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับอย่างอันนี้นะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับผู้ที่จะไปค้าไปขายนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็น ผู้คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะครับอันนี้8นิ้วครึ่งนะครับผมเพื่อน8นิ้วครึ่งครับยาวครับ นะก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันออกไป นะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ก็อันนี้อยู่ที่9นิ้วเลยนะครับผม ก็ถือโอกาสเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งไม่ได้จบนะครับคราวที่แล้ว9นิ้ว ยาวกว่านี้มีไหมอันนี้ก็เนี่ยเป็นไม้อย่างนี้เขาก็เอามาทำนะครับเพื่อนๆนะ ไม้แบบนี้เขาก็มาทำกัน ด้วยความศรัทธานี่แหละแต่ว่าหลวงปู่ท่านปลูกเสกแน่นอนเป็นยุคเก่าครับยุคเก่า อันนี้9นิ้วเกือบ10นิ้วครับผม ยาว9นิ้วเกือบ10นิ้ว เนี่ยไม้ก็สารพัดไม้จริงๆนะครับ สวยครับผม เกลี้ยงแล้วล่ะคราวนี้นะครับเป็นตำนานอีกหน่อยก็เป็นตำนาน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรออกโทนขาวๆ อักขระจานนะครับ ยาวอยู่นะยาวอยู่นะ เกือบ9นิ้วเลยนะครับ ยาวกว่านี้มีไหมเอ่ย โอ้อันนี้ก็10นิ้วครับผม10นิ้ว10นิ้วสวยสมบูรณ์อักขระเลขยันจานชัดเจนนะครับ จานชัดเจนครับ มีพินทุนะครับ แล้วก็เปิดอุณาโลมก็มีของหลวงปู่ท่านก็จะเป็นกันหะเนหะนะหลวงปู่อีหลวงพ่ออีนะครับของหลวงปู่ทิมก็จะมีเอกลักษณ์ของท่าน จานอยู่เนาะ ครับผมอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ยาวครับ เกือบ9นิ้วครับผม ยาวกว่านี้ใหญ่กว่านี้มีไหมเอ่ยมีไหมมีไหมเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่เลยครับเพื่อนๆยาวไหม ขนาดไหนเลยเนี่ยโอ้โห มันล้นกล้องครับเดี๋ยวผมเอียงนิดนึงก็แล้วกัน นี่นะครับผม มา ดูนะครับ เก็บมาทุกบ้านครับเก็บมาทุกบ้านนี่เลยนะครับผม ฟุตหนึ่งพอดีครับ30เซน30เซนครับดู เป็นไม้อะไรก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ นี่ครับของหลวงปู่นะครับ เมตตามหานิยมครับเรียกผู้เรียกคนเรียก ค้าขายสุดๆเป็นที่สุดเป็นที่สุดครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบารมีหลวงปู่ แล้วก็ไม้พวกนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายชิ้นอยู่นะ มีไหมเนี่ยมีหลายชิ้นอยู่ ก็มีหลายรูปลักษณ์ครับผม ประมาณนี้เลยคราวที่แล้วมันตัดไปซะงั้นนะครับ เพื่อนต้องขออภัย มันจะได้สัก8 นาทีนี่แหละเดี๋ยววันนี้จะลงต่อแต่ทีนี้จะรู้เอาให้เพื่อนดูรูปภาพที่พายันครับที่เข้ากรอบที่ได้มา จากของญี่ปุ่นเนาะเราจะให้ดูกัน อันนี้เก่ากึกนะครับ อันนี้ที่ อาราธนา แผ่บารมีไปยังให้ลูกให้หลานคือตัวนี้เลยนะครับ ที่มีผ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ลงชาติลงทองด้วยนะครับ ยาวมากนะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นไม้ไม่เป็นไม้ขนุนก็ไม้อะไรสักอย่างครับ น้ำหนักเบา ยาวมาที่30 เซนพอดี1 ฟุตพอดีเลยนะครับ ผม สุดจัดนะครับ อันนี้สุดจัดสุดจัดของหลวงปู่ นะ ก็เอามาให้เห็นว่าอย่างนี้ใหญ่กว่านี้มีหรือเปล่าเนาะผมก็ มันก็น่าจะผมก็เห็นใหญ่ที่สุดก็คือตัวนี้แล้วนะครับ ผมนี่ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดแล้วนี่ นี่ครับใหญ่ที่สุดยาวที่สุดเป็นไม้ขนุนหรือเปล่าเป็นไม้ อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมแต่ยาวมากนะครับ อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ผม นี่ครับ นี่ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ยาวแค่ไหน ครับ เขามาด้วยกันตีเป็นของหลวงปู่ทิมหมดนะครับ เดี๋ยวต้องดูอักขระเลขยันต์นะครับ เกือบ40 38 เซนนะครับผม โอเคเลยวันนี้มันไม่จบนะครับ ก็ถือโอกาส เอามาให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วกันนะครับ ผมใครที่อยากจะต่อยอดบุญก็เรียนเชิญ นะครับ บอกบุญผ่านตรงนี้ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ โอเค นอกจากนี้ก็เอามาเพื่อ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นเขาควายนะครับ เขาควายนะครับ เขาสัตว์นะครับ เป็นคู่มาเป็นคู่ยัน5กับยัน3นี่นะครับผม โอเค หายากครับ หายากก้นสวยจัด นะ โอเคนะครับผมก็ใครมีก็ทักทายกันเข้ามา โอเคนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆครับทุกท่านทุกคนเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ บุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับ ทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ